นี่เป็นมีดตัดอ้อยแล้วก็ที่รูดใบอ้อยนะครับ สำหรับตัดอ้อยแล้วก็รูดใบเลย จะมี2แบบนะครับ ก็คือมีดอยู่ด้านบน แล้วก็มีดอยู่ ด้านด้ามจับนะครับ ก็วิธีการใช้ก็ สอด เข้าไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันจะงับได้นะมันจะแบบ เอาอ้อยใส่เข้าไปในนี้ครับ แล้วก็กำ แล้วก็กำปุ๊บ แล้วก็รูด รูด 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 ใบอ้อยก็จะออก เนี่ยตรงนี้จะพับได้ ตัวนี้จะเป็นมีดอยู่ข้างบนก็สามารถใช้หินลับมีดได้เลยครับ ตัดเกี่ยวดึงได้หมด นี่ทำจากเหล็กนะครับ ต้องใส่ถุงมือนะครับ เนี่ยมันคม คมมาก เนี่ยครับ ก็เอาอ้อยใส่เข้าไปอย่างนี้ กำรูด สำหรับอ้อยคั้นน้ำอ้อยอะไรได้หมดเลยครับนี่ ค่อนข้างคม